การ moonlight ฉันยังคงเศร้ายังดูรูปถ่ายไม่มีผู้ใดเธอไม่สุดเลย ไม่อยากหยุดเธอบางทีถ้าฉันฟังเพื่อนก็ดี but don't fall with ราชสีและไอ้ดอกไม้ที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอกเดี๋ยวก็มีอันใหม่ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอน่ะใจกว้าง ดอกไม้ของฉันจะเอาไว้ใครบ้าง และตุ๊กตาที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอกเดี๋ยวก็มีอันใหม่จะเกิดจากของที่ให้มันไร้ค่า ตุ๊กตาก็คงจะไร้ค่า และเงินของฉันที่ให้เธอไป ใช้ได้ตามสบายและไม่ว่าเธอจะใช้กับใคร เดี๋ยวฉันก็มีใหม่และนั่งเล่นๆจะดูกับใครบ้าง ผิดเองที่ฉันไม่เคยดูไทยบ้าน และไอเซบาสที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลแต่บอกเธอชอบเพราะนอนสบาย เดี๋ยวก็มีอันใหม่เธอใส่เสื้อฉันไปนอนกับใครบ้าง อันนี้ต้องชมว่าเธอแม่งใจมาก เอาไว้ใครบ้าง และตุ๊กตาที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอกเดี๋ยวก็มีอันใหม่จะเกิดจากของที่ให้มันไร้ค่า และตุ๊กตาก็คงจะไร้ค่า มันก็เป็นแค่ครั้งหนึ่งที่เธอทำให้ฉันสุขใจ ฉันแค่อยากหยุดกับเธอที่สุดบางทีฉันอาจจะลังเธอไว้แน่นเกิน ฉันอาจจะเผลอทำเธอหลุดไป ก็ความสัมพันธ์จากชัดเลยทำให้มันเจ็บมันโดนคัตเตอร์นี่ฉันรักเธอเลยที่แค่ struggle ตอนที่เธออยู่กับผู้ชายทำการ moonlight ฉันยังคงเศร้ายังดูรูปถ่ายไม่มีผู้ใดเธอไม่สุดเลย ไม่อยากหยุดเธอบางทีถ้าฉันฟังเพื่อนก็ดี but don't fall with lie to see และไอความรักที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอกเดี๋ยวเธอก็มีไหมโอเคไปเพทำไมเธอโลภมาก และผิดที่ฉันมันโง่มาก และลิปดีออที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลที่เธอไม่ทาเลยพอมันเหนียวปากเดี๋ยวก็มีอันใหม่ว่าเธอชอบแบบ made in China แต่ฉันก็ยอมให้เธอเอาใจยาก และไม่ว่าเป็นตัวฉันที่ดูแลได้ไม่ดี